สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาดนตรีไทยของนักเรียนระดับชั้น Grade nine กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของความเชื่อกับการสร้างสรรค์ผลงานดนตรี และศาสนากับการสร้างสรรค์งานดนตรีค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของปัจจัยในการสร้างสรรค์ผลงานดนตรีกันก่อนนะคะ ปัจจัยในการสร้างสรรค์ผลงานดนตรี การสร้างสรรค์ผลงานด้านดนตรีเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยหลายอย่าง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของมนุษย์ จึงทำให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานด้านดนตรีขึ้น เพื่อความผ่อนคลายและความเพลิดเพลินนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของความเชื่อกับการสร้างสรรค์ผลงานดนตรีนะคะ ดนตรีเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับมนุษย์ ส่วนรูปแบบหรือความแตกต่างของดนตรีอยู่ที่สังคม ความเป็นอยู่ และวิถีชีวิตของคนในสังคม ในสมัยโบราณ มนุษย์มีการล่าสัตว์ เพื่อเป็นอาหารและเครื่องนุ่งห่ม ประวัติดนตรีตะวันตกกล่าวว่า นักล่าสัตว์จะใช้หนังสัตว์คลุมตัว คลุมหน้า ใช้ธนูเป็นอาวุธ โดยจับคันธนูด้านหนึ่ง แล้วใช้มือหนึ่งดีดสายธนูให้เกิดเสียง เพื่อล่อกวางเรนเดียร์ให้ออกมา จึงเกิดเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดขึ้นค่ะ นอกจากนั้น มนุษย์ยังมีการปรบมือ กระทืบเท้า ตีเกราะ เคาะไม้ จึงเกิดเป็นเสียงต่างๆ ที่ทำให้เกิดเสียงดนตรี และมนุษย์ยังเชื่ออีกว่า เสียงเหล่านี้สามารถรักษาโรคได้ และสามารถเรียกร้อง ร้องขอต่อธรรมชาติได้ เช่น เรียกฝน หรือร้องขอให้นำความเจริญมาสู่กลุ่มชนของตน เป็นต้น เมื่อมีกลุ่มชนมากขึ้น ก็มีการไปมาหาสู่ บอกข่าวคราวแก่กัน มีการนำเขาสัตว์มาเป่า นำหนังสัตว์มาขึงตีเป็นกลอง เพื่อเป็นการบอกข่าว หรือแจ้งเหตุระยะไกล จากนั้นจึงเกิดเป็นเครื่องดนตรีที่ให้ความบันเทิงในชีวิตของมนุษย์ เชื่อกันว่า ในทางดนตรีสากล เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายจะถือกำเนิดก่อน ส่วนของดนตรีไทย น่าจะเกิดเครื่องดนตรีประเภทตีก่อน ทั้งนี้เพราะภูมิประเทศของไทยและสากล หรือว่ายุโรปแตกต่างกันนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของดนตรีไทยกันนะคะ ในทางดนตรีไทย จากการตีเกราะ เคาะไม้ เกิดเป็นการประกอบอาชีพ ล่าสัตว์ และการบันเทิง พัฒนามาเป็นกลอง การเป่าเพื่อยิงนก ต่อมาจึงพัฒนากลายเป็นขลุ่ย ปี่ แสดงให้เห็นว่าเครื่องดนตรีไทย มักจะเกิดขึ้นจากความบันเทิง ต่อมาจึงเกี่ยวข้องกับศาสนาค่ะ เมื่อดนตรีเจริญมากขึ้น ผู้บรรเลงและผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับทางดนตรี จำเป็นต้องสร้างสรรค์บทเพลงที่ให้อารมณ์แก่ผู้ฟังค่ะ อีกทั้งคนไทยยังมีความเชื่อเกี่ยวกับพิธีต่างๆ ความเชื่อถือในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การบูชาเทวดา จึงมีการนำดนตรีไทยมาใช้บรรเลงประกอบในพิธีกรรม เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ และสร้างบรรยากาศในงานพิธีกรรม ดนตรีจึงมีส่วนสร้างความเพลิดเพลินให้มนุษย์ เกิดความผ่อนคลาย ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของศาสนากับการสร้างสรรค์งานดนตรีนะคะ ดนตรีไทยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับศาสนา เช่น การสมโภชหรือฉลองพระพุทธรูป หรือการนำมาประกอบการทำพิธีเลี้ยงพระ เช้า เย็น จะมีการกำหนดเพลงเป็นรูปแบบโดยเฉพาะ การไหว้ครูทางดนตรี นาฏศิลป์ จะมีเพลงบรรเลงเพื่ออัญเชิญครู การเทศน์มหาชาติ ก็จะมีเพลงบรรเลงประกอบการเทศน์ในแต่ละกัณฑ์ด้วยค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความเกี่ยวข้องของดนตรีไทยกับศาสนาที่สร้างสรรค์เป็นบทเพลงต่างๆค่ะ ตัวอย่างนะคะ ดนตรีไทยกับการเลี้ยงพระ การทำบุญเลี้ยงพระ มีการปฏิบัติกันมาเสมอ การเลี้ยงพระจะนิมนต์พระมาสวดมนต์เย็นก่อน สวดเสร็จแล้วก็กลับวัด ในตอนเช้าจึงนิมนต์มาฉันเช้า ช่วงทำเพลงตอนเย็นเรียกว่าโหมโรงเย็น เพื่อประกาศให้ชาวบ้านใกล้เคียงทราบว่าที่นี่มีการสวดมนต์เย็น และถือว่าเป็นการอัญเชิญเทพยดามาเป็นสิริมงคลในงานค่ะ ต่อไปเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพลงโหมโรง คือเพลงเริ่มต้นของการบรรเลงหรือการแสดง จุดประสงค์เพื่อบอกให้ทราบว่าพิธีหรืองานนั้นๆได้เริ่มขึ้นแล้ว นอกจากนี้ บางเพลงยังเป็นการอัญเชิญเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาประชุมในงาน เพื่อจะได้เป็นสิริมงคลแก่เจ้าภาพและผู้ร่วมงานค่ะ ดนตรีไทยกับการเทศน์มหาชาติ คือการนำดนตรีไทยมาบรรเลงประกอบการเทศน์ชาดกที่เล่าต่อกันมา เรียกว่าเทศน์มหาชาติ ซึ่งมีจำนวน สิบสาม กัณฑ์ แต่ละกัณฑ์มีความยาวพอสมควร จึงมีการบรรเลงเพลงประจำแต่ละกัณฑ์ เพื่อให้พระผู้ได้รับนิมนต์ได้พักการเทศน์ และให้ผู้มาฟังเทศน์มหาชาติชาดก ได้ฟังและมีอารมณ์ร่วมไปกับการเทศน์กัณฑ์นั้นๆค่ะ ต่อไปเรามาดูเพลงที่ใช้บรรเลงประกอบการเทศน์มหาชาติทั้ง สิบสาม กัณฑ์กันนะคะ หนึ่ง กัณฑ์ทศพร ใช้เพลง สาธุการ สอง กัณฑ์หิมพานต์ ใช้เพลง ตวงพระธาตุ สาม กัณฑ์ทานกัณฑ์ ใช้เพลง พระยาโศก สี่ กัณฑ์วนประเวศ ใช้เพลง พญาเดิน ห้า กัณฑ์ชูชก ใช้เพลง เส้นล่า หก กัณฑ์จุลพล ใช้เพลง คุกพาด เจ็ด กัณฑ์มหาพล ใช้เพลง เชิดกลอง แปด กัณฑ์กุมาร ใช้เพลง โอด และเพลงเชิดฉิ่ง เก้า กัณฑ์มัทรี ใช้เพลง ทยอยโอด สิบ กัณฑ์สักกบัน ใช้เพลง เหาะ สิบเอ็ด กัณฑ์มหาราช ใช้เพลง กราวนอก สิบสอง กัณฑ์ฉอกษัตริย์ ใช้เพลง ตระนอน สิบสาม กัณฑ์นครกัน ใช้เพลง กรองโยน ค่ะ นี่ก็คือเพลงทั้ง สิบสาม เพลงที่ใช้บรรเลงนะคะ เหมือนกับว่าเวลาจบแต่ละกัณฑ์พอพระท่านอ่าเทศแต่ละกัณฑ์จบเนี่ยค่ะ ก็จะมีเพลงเหล่านี้บรรเลงนะคะ ประจำแต่ละกัณฑ์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังใช้ดนตรีไทยบรรเลงประกอบพิธีไหว้ครูดนตรี และไหว้ครูโขน ละคร เพื่อเป็นการอัญเชิญบรรดาครูและเทพยดาต่างๆเข้าสู่พิธี เพลงเหล่านี้เรียกว่า เพลงหน้าพาทย์ค่ะ ตัวอย่างเช่น เวลาอัญเชิญพระรัตนตรัยจะใช้เพลงสาธุการ สมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบัน เพลงสาธุการจะใช้ในศาสนามากกว่าเพลงอื่นๆค่ะ ส่วนใหญ่ วงดนตรีที่ใช้บรรเลงประกอบทางศาสนา มักใช้วงปี่พาทย์บรรเลงค่ะ ค่ะ teacher ก็มีเพลงสาธุการนะคะ มาให้นักเรียนได้ลองฟังกันนะคะ แล้วจบจากเพลงสาธุการนะคะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ทบทวนบทเรียนที่เราเรียนกันไปนะคะ ที่ท้ายคลิปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงสาธุการกันเลยค่ะ ค่ะจบลงไปแล้วนะคะกับเพลงสาธุการนะคะ teacher ตัดมาให้นักเรียนได้ฟังแค่สั้นๆนะคะ จริงๆเพลงจะยาวกว่านี้นิดหน่อยนะคะ ต่อไปมาดูในเรื่องของแบบฝึกหัดทบทวนบทเรียนนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ นักเรียนทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือนำกระดาษและปากกานะคะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ แล้วก็ตอบคำถามทั้ง ห้า ข้อนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง การตีเกราะเคาะไม้ในสมัยก่อน พัฒนาเป็นเครื่องดนตรีประเภทใด ข้อสอง หากมีการเลี้ยงพระ และมีการนิมนต์พระมาสวดมนต์เย็น การทำเพลงในช่วงเวลาเย็นจะเรียกว่าอะไรคะ ข้อสาม เพลงโหมโรงคืออะไร ข้อสี่ การนำดนตรีไทยมาบรรเลงประกอบการเทศชาดกที่เล่าต่อกันมา เรียกว่าอะไร ข้อห้า วงดนตรีที่ใช้บรรเลงในพิธีทางศาสนา ส่วนใหญ่จะใช้วงดนตรีใดค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ teacher ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกับ คลิปใหม่กันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ